ขอกลับมาที่เรื่องทุกข์ร้อนของประชาชนกันค่ะ มาอีกแล้วนะคะ แชร์ออนไลน์แชร์ลูกโซ่ทั้งหลายคราวนี้ความเสียหายหนักหลายล้านเลยคุณจามอน
อืม
ที่ราชบุรีค่ะก็มีกลุ่มลูกแชร์บ้านดาว
ครับ
แห่มาแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรหลักห้านะคะ มาจากหลายจังหวัดเลยเขาบอกก็ตกเป็นเหยื่อในเพจเดียวกันเลย ชื่อว่าเท้าดาวแชร์บ้านดาว อันนี้เป็นทั้งชื่อ
เออ
Facebook ทั้งเป็นกลุ่มไลน์นะคะเขาบอกในนั้นเนี่ยมีการตั้งวงแชร์มากกว่า แปดสิบ วง
คือ
มีผู้เสียหาย สามร้อย กว่าคนแล้ว
คือแปลกใจมากสมัยนี้นะ คนเล่นแชร์กันเนี่ยนะ ไม่เคยเจอหน้ากัน
อืม
เล่นผ่านกันทาง
ค่ะ
Facebook ทาง ไลน์ชักชวนกัน
เออ
แล้วก็เชื่อ แล้วก็โอนเงินให้กันอ่ะ คือปกติเล่นแชร์กันเนี่ย คนในคนรู้จักกันเนี่ย เอาพูดตรงๆยังกลัวเลยนะ เออ อันนี้นี่คือแบบชวนกันทางทางออนไลน์แล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ ทำไมถึงกล้าใช่ไหม อย่างนี้ค่ะคุณจามอนเพื่อนชวนเพื่อนอีกทีก็เป็นเพราะคนรู้จักกันอ่ะดิฉันเคยลงก็มาชวนคุณจามอนอีกทีนะคะ
เออ นั่นไง
งั้นเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะคะว่าลูกแชร์ผู้เสียหายที่มาแจ้งความกับทางตำรวจเนี่ยไปมายังไงสุดท้ายถึงตกเป็นเหยื่อและสูญเงินไปเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังกันก่อนเลยค่ะ
เออ
แปดหมื่นห้าค่ะ ที่ส่งไป
แปดหมื่น
ค่ะ
แล้วรวมสามคนนี้เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไหร่
สามคนคนละยอดค่ะ
คนละยอด
คนละยอดคนละวง
คนละวง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่วงเดียวกัน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ก็คือโดนโดนทั้งหมด
โดนทั้งหมดค่ะ
ค่ะโดนทั้งหมด
อันนี้อันนี้เราอยู่ที่ไหน
กรุงเทพค่ะ
อยู่ที่กรุงเทพแล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าแต่เราต้องมาแจ้งความที่นี่
ใช่ค่ะ อยากมาแจ้งที่นี่มากกว่า
เพราะเพราะเพราะอะไรถึงอยากมาแจ้งที่นี่
ที่จริงแล้วถ้าไปแบบเหมือนแบบว่าผู้เสียหายมันเยอะค่ะ ถ้าเราสมมติว่าเราแยกสายไปกทมอย่างเดียวอ่ะ ซึ่งก็ไม่มีใครว่าง เราก็เลยดิ่งจากกทมมาที่นี่เพื่อที่จะรู้รู้หน้าคนที่เสียหายด้วย เราจะได้รู้ว่าเรามีเพื่อนกี่คน
คือเราจะได้คือ
ใช่
คือเราจะรวมกลุ่มกันมาแจ้ง
ใช่
อ่าวิธีของเขาเนี่ยนะครับก็คือชักชวนคนใหม่ที่ธัญมัยบอกไปชักชวนญาติชักชวนเพื่อนมาสินะฮะลงทุนหลักหมื่นหลักแสนแล้วมีสารพัดโปรโมชั่นในการคืนเงินคืนกำไรให้กับลูกค้า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเปิดเล่นแชร์มาเจ็ดปีนี่ไงไอ้ไอ้คำนี้เจ็ดปีเฮ้ยเจ็ดปีคนก็ได้เงินกันมาตลอดนะใครเปียมือสุดท้ายก็ได้ดอกไปได้เยอะเขาก็มีสารพัดโปรโมชั่นเนี่ยนะฮะมีลูกแชร์เกือบสามร้อยรายในหลายจังหวัดตกเป็นเหยื่อ
เออ ค่ะ นี่ ก็มีช่วงที่เบี้ยว แต่ก็มีการส่งข้อความมาขอโทษกลับมาแล้ว เดี๋ยวตามส่งเงินขึ้นให้อะไรก็ว่าไปเพื่อกลับมาสร้างความมั่นใจ
อืม นี่แหละก็เลยทำให้คนเชื่อ
ค่ะ แต่จริงๆเรื่องนี้คุณผู้ชมเกือบจะพลิกแล้วนะ
อืม
เกือบจะถูกเปิดโปงนะคะ เพราะว่ามีเลขาเช้าแชร์ เธออายุ ยี่สิบสี่ ปีเองนะคะ
ครับ
เธอบอกว่าก็ทำงานมาด้วยกันตั้ง สี่ ปี
อืม
หลังๆเนี่ยเห็นพฤติกรรมพิรุธเห็นว่าโกง
อืม
ขอลาออกก่อน แต่ว่าเท้าแชร์ไม่ให้ไปไง
เออ เออ
ขู่ด้วยนะคะขู่ก็จะถูกดุด่าถูกขู่นะคะ
ครับ อืม
สุดท้ายก็เลยใช้วิธีแอบบอกลูกแชร์แต่ละคนทีละนิดทีละนิดแล้วกันนะคะว่ากำลังจะโกงนะกำลังจะมีกลิ่นไม่ดีออกมานะก็ให้รีบหนีไป
อืม อืมครับ
แต่ว่าก็มีบางคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะคะะสุดท้ายเมื่อถูกโกงในที่สุดทุกคนก็เลยไปหาตำรวจใครเป็นผู้เสียหายนะคะ
นั่นแหละนะฮะ ครับ
ก็ยังคงไปหาตำรวจไปแจ้งความได้ เพื่อที่จะได้รวบรวมค่าเสียหายแล้วก็เอามาชดใช้คืนให้นะคะ
อืม ครับ